แต่แต่จังโต๊ะ
กำลังทำงานกันอยู่ข้างบน
เนี่ยปรับ
นู่นนู่นน่ะไม่เสร็จหรอก ไม่เสร็จหรอก
เสร็จเท่าที่ได้แล้วติดแอร์ให้เสร็จ
หลวงปู่กลางเต็นท์อยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
นะ
กำลัง
ในงานรถ
ใส่ช่างมาทำอะไรสักอย่าง
รถไฟฟ้า รถไฟรถป๊อก
เห็นว่านักนักศึกษาไม่ใช่เหรอ
เสร็จ
โอ้นี่ประธานร้านบาร์เบอร์ซ้ายมือค่ะ
โอ้ ยายดีดี
ดีดี ไปไหมไปไหม
ดีไปเที่ยวเหรอเฮ้ย
ประธานรอนิดนึงค่ะ
โอ้ยชวนง่ายเว้ย
รอดีๆนิดนึง
มามามา แล้วเกิดเกิดไปไหนอ่ะ
มามา
อ่า เหงื่อแตกเลยดีๆ
ดูดูที่พี่ๆเขาหัวเราะอะไรกัน
หน้าหน้าหนาวเขาใส่เสื้อกล้ามค่ะ
หน้าหน้าร้อนใส่เสื้อกันหนาว
อีกแล้ว
เฮ้ยหัวเราะอะไรกันพวกนี้
เนี่ยหลวงปู่จะ
กินอะไรกินมะม่วง
สาวๆกิน
หลวงปู่
เหรอ
มะม่วงค่ะ
จะขับเข้าตรงนี้ใช่ไหม
โอ้กินมะม่วง
นี่น้องขิงเป็นคนปีน
สงสัยมีอยู่ต้นเดียวแน่เลย
อ่าเจ้าเบส
อ๋อสิกามาต้นข้าวค่ะ นี่รถสิกามาต้นข้าว
ถึงกับว่า มาจัด
หายง่วงแล้ว
หลวงปู่ยังไม่ไปเดี๋ยวหลวงปู่ไปนอนแล้วหลวงปู่
ตา
เอามาแบ่งกันเลย
มาเลย อ๋อวันนี้วันหยุดเขา
กำลังตกใจแล้วเดี๋ยวหลวงปู่มานอนวันนี้ อ่า
วงมะม่วง
มันหยุด
เสร็จเลยแตก
เจิม วงมะม่วงมาเจิม
มามาไปเที่ยวเรือกับหลวงปู่ข้างบน ดี
ดีๆหน้าร้อนใส่เสื้อกั๊กหน้าหนาวใส่เสื้อ หน้าร้อนใส่เสื้อแขนยาว
เออเขาเป็นคนทวนกระแสโลก
เออดีเนาะ หน้าร้อนใส่แขนยาวหน้าหนาวใส่เสื้อกั๊ก
ใช่ใครใครบอกว่าใส่เสื้อหนาวชุดหนาวมากเลย
ดีๆผู้ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
โอ้ย
ลื่นลื่นลื่น
โอ้ย
โอ้ยทำไมเหยียบชายผ้าชายผ้ามันยาวอ่ะ
ยังไง ชักจะไม่เข้าท่าแล้วเว้ย
ยาวไปบน
โอ้โห กล่องแอร์
ได้กิน
ได้กินเลยเว้ย
แอร์ได้กิน
นี่แน่ได้กิน
เป็นข้างหลัง
ยังไม่ได้ปิด
ภาพหลังหลังมาเนี่ย
ได้กินแน่
ได้กินได้กิน
นี่โอ้โห
นี่
อะไรเหีย
มีโต๊ะมีโต๊ะแล้ว
ด้วย Air Purify
โต๊ะอะไรกันโต๊ะเนี่ย
โอ้โหมีโต๊ะทำงานด้วย
ฝีมือใครเนี่ยโต๊ะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
โต๊ะครับ
โต๊ะค่ะ
โต๊ะพับ
นี่ค่ะพ่อท่าน
โต๊ะคอมอ่ะ
ฮะ เนี่ยเหรอ
ไม่
ใช่เหรอไม่ใช่
อันนี้ต้องกินข้าว โต๊ะทานข้าว
โต๊ะคอม อ้าวหนุ่มน้อยช่าง มัมช่างมัมเพิ่งเคยเพิ่งเห็นช่างมัม
โอ้เว้ย
สาธุครับไปไหน
อะไรมาเนี่ย
โมทนาโอ้
เจ้าคอม
ติดไฟเหรอครับติดแอร์ โอ้โหงานเร่งมาก
โอ้ พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้มันก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็มาแล้วเนี่ย
ออกมาท่านอยู่ข้างในค่ะ
ท่านอยู่ข้างใน
เอามาท่านอยู่ข้างในแน่ๆ
โอ้โห นี่เหรอโต๊ะมีกระจกเนี่ยเหรอ
โอ้ยพ่อท่าน อยู่ให้คืนเดียว
คืนเดียวจะพอแล้ว เว้ย อยู่ให้คืนเดียว
ปู่อยู่ให้คืนเดียว
หน้าร้อนค่ะหน้าร้อน
หน้าร้อนใส่เสื้อกันหนาวหน้าหนาวใส่เสื้อกันสั้น
ดีที่ทวนกระแส
นี่ติดทีวีเหรอ
โอ้
นี่นะ
ทีวีด้วยก็ไม่ยอมกลับบ้าน
อ๋อติดแอร์
ลาโรงเรียนมา ข้างบนติดยังเหรอ
ฮัลโหลนะฮัลโหล
อะไรใครโหลใคร
ฮัลโหลใครมีใครเหรอครับ
โอ้ยนี่เขาเอาเขากระดาษมาติดเฉยๆอันนี้ ใช่ไหม
อ่ะไปอ่ะดีๆ
นี่เขากระดาษติดเฉยๆเนี่ย
ไหนกระดาษได้ไง
กระดาษติดครับ
ไม่กล้า
เอ้ย
เจ๊งกระดาษติด
โบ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  เออ ไม่
โอ้เหยียบ
ติ้วไม่ให้ขึ้นแล้ว
เหยียบส้นเลยก็เหยียบชาย ชายกระโปรง โอ้ข้างบนนี่ก็เต็มเลยเตียงด้วย
มาแล้วคนนี้มาแล้วคุณใจล่ะ
คณิต
มีต้องมีเตียงแล้ว
คณิตทำเสร็จยัง
นี่อยู่ข้างล่างนี่ค่ะมา
โอ้วันที่สิบสามนี่ได้นอนแน่เลยเนี่ย
โอ้โหเตียงด้วย
เตียงเติมพร้อมแล้ว
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เตียงใหม่เลย
แม่เราเพียงแต่เพียงพูดไปเปรยแค่นั้นน่ะ จะเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว
สุตมานบอกจัดเต็มค่ะ
ติดแล้วแต่ก่อนนี่ไม่มีอะไรเลยเอ้า นู่นน่ะแอร์ก็ติดแล้ว
ค่ะแอร์ติดแล้วเตียงมีแล้ว แอร์ยังไม่ติด
ฮะ
แอร์ยังไม่ได้เดิน
นี่ไง
ยังไม่ได้เดิน
เนี่ย
นั่นไอ้กระโหลกมันก็ติดแล้วเดี๋ยวก็เอาไอ้
อันนี้อันนี้ต่อไม้ได้บอก
เอาไปเชิด
อันอันนี้เพิ่นเพิ่น สั่งมาครับนี่นี่
ใครเป็นผู้สั่งโอ้
อ่าผู้ใหญ่บ้านนะครับ
แต่ใครเป็นผู้จ่ายเงิน
อ๋อ
อ่าผมกับโบครับอันนี้
สันสีสันสีใจ
ครับ
สีจ้ะ
แอร์ แอร์ก็มีผมมาใช้อะไรยังก็มี มีเจ้าภาพครับ
เซอร์
สปอนเซอร์
สปอนฉลาด
ถ้ามันจะลาเลย
โอ้ย เลยได้ก็ได้อันนั้นเนาะ เออดีก็
เปลี่ยนตานะคะ
โอ้เหลี่ยมตาพุ่นนะ
ฮะ
ตาแป๊บนึงค่ะ
แสบตาไอ้เก้าอี้อ่ะ
แทงตา
พุ่นนะ
แทงตา
เก้าอี้เก้าอี้
โอ้มาแท่งตายดี
เอ
มอ่งไม่เห็นบันได
อ มันสิมีลิฟต์พิเศษนั่งขึ้นมาพอท่าน
พุทโธ
เอ่อลิฟต์
โอ้มีลิพิเทคขึ้นอีก
บอกครับยังยังบอกมีแต่ว่า
บอลนอนคืนเดียว
ในอนาคต เอานั่งลิฟต์แบบนั่งขึ้น
ห่อขึ้นมาเลยเขาเรียกห่อขึ้นมา
เอ้า
โอ้ น้องโม
มองเห็นเว้ย
อาทุ น้องมาน้องโมไปไหนกัน หาย่าเหรอ <laughs> อ่าขอบคุณมากมาม
ใกล้จะดีเหรอบอกพี่มา
แปลดี
คือรถคือยศ คือยศ คือยศ
คือยกคือยก
ดีๆอย่าไปเดินใกล้หลวงปู่ดีๆเป็นหวัด
เอาเหรอ
ดีๆมายืนใกล้ๆยาย
โอ้โห
โอ้ยติดลายหินอ่อนนั่นแหละ
ติดหินอ่อนเลยเนี่ยโอ้โห
ผมมาเลิกไปแล้ว
นี่ น้ำอย่างดีเลย
อ่า ฝักบัวมีน้ำร้อน
แหมปลูกกับผักชีนะ เออปลูกผักชีหรือเปล่า
เฮ้ย มาว่าเขาเว้ย
ราวนี้เขายังไม่มาติดราว
เออปลูกผักชีเหรอ
เอ้ย
ไปบอกกล้ากล้าตรงกล้าวาง บอกหลวงปู่มันไม่ไหลหรอก
มาดื่มน้ำ
ปลูกผักชี
นี่
โอ้โหดื่มน้ำ อ่า คุณชาย ชายดีๆ
ไม่ใช่หนึ่งเดียว
อะไรอะไร เป็นไร
อะไร
เป็นไรดีๆเอ
เออ
อ มันดีใจอะไร เป็นอะไร อยู่ๆก็สนุกขึ้นมา
ก็สนุกยังไง
อะไรตื่นเต้น
ตายแน่ๆตายแน่ๆ
โอ้โห ร้อนมาก ดีๆทำให้ยายอีได้ไขมัน
ตายแน่ๆถ้าพ่อแม่ไม่ช่วย ประโยคนี้มาลิ้วเลยรวมพลังเต็มเลยรวมพลัง
สมัยยิ่งลักษณ์
เออไม่ใช่
ที่ไหน
สมัยคนที่รอง
ผิดช่องฮะ
ตายแน่ๆถ้าพ่อแม่ไม่ช่วยติดป้ายนี้ออกไปเต็มเลยเอากระจาดเอาฟ้าเข่งฟ้าให้ติดกันไป
ดีๆนั่งด้วยค่ะ ยายนั่งด้วย
โอ้โหดังมากเลย ไม่มันไม่เคยมีเรื่องแบบนี้
หาเสียงแบบพื้นชาวบ้านนะฮะ
คน
คืนมาแล้วคืนมาเต็มแล้ว
เออ
โอ้โหมะม่วงจะพอนะ
เลยขิงเอามาจากไหนคะมะม่วงได้
ยายขิงเป็นเก่งนั่นแหละ
อืม
เจ้าขิงนี่แหละเป็นคนไปหา
ม่วงแก้ว
น่า
เขาสืบทอดวิชาจากพ่อเปล่า
ม่วงม่วงต้นใหญ่อะ
จะปีนมะม่วงต้นนี้ก็เจ้าขิงนะไปอยู่บนยอดนะแต่ก่อนตอน
ระวังข้างนู้นนะระวัง
อ่า
น้อยๆถ้าดีๆนี่ก็ปีนได้
ข้างนู้นนะ
นี่มีข้างห้องน้ำหลังอาสนะสงฆ์อ่ะ
ถ้าลูกใหญ่
หักหมดเลยครับ
อ่าลูกใหญ่นะ
หักสองท่อนเลยครับ
ไม่ไม่โดนครับไปเลยครับผ่านนะครับ
ครับ
ลงมาใหม่
สบาย
ลงมาใหม่
วัน
ความสุข
โอ้ยพวกพวกนี้รู้จักใส่ตูบน้อยเนาะ
มาแล้วครับ
ฮะ อ่า
มาแล้วละ
นาน เออ
อ่าเอาละอะไรเอาอะไรเอาอะไร
กินกับอะไร ทำกินกับอะไรกัน
เฮ้ยรู้จักตูบน้อยบ่เฮ้ย รู้จักตูบน้อยบ่
เอาใครรู้
ตูบน้อย
ศาลานี้ชื่ออะไรใครรู้บ้าง
เออจากบอ
ศาลาอะไรคะวิ่งวิ่งมาดูป้ายตรงนี้ลูก
นี่ละตูบน้อยนี่ละตูบน้อย
เนี่ยป้ายอยู่ตรงนี้
เอ๊ะมะม่วงตัวไหนอะ เหรอ
เกินสิค่ะมา
สะ
แซ่บป่ะ เฮ้ย
จิ้มกับอะไรจิ้มกับอะไรลูก
ซีอิ๊ว ไม่มีน้ำปลาแน่นอน
นี่เกลือ
เฮ้ยจิ้มกับกะปิ
เด็กๆพวกนี้
มะม่วงอะไรมะม่วงอะไร
ดิมันถึงจะแซ่บนะ
ลูกเล็ก
มะแก้วเหรอ มะแก้ว
ๆเนาะ
สาราลัก
สาราลักสาราลัก
เปรี้ยว
แล้วใครอยู่บนหลังควายอ่ะ
รอลิงนะไม่ใช่รอเรือ
ใครอยู่บนหลังควายครับ
ไม่ใช่ลักของด้วย
ใครอยู่บนหลังควาย อ้าวนี่รถดีๆนะเนี่ยสีแดงอ่ะ
อันนั้นจะมาตัดผมกับเขานั่นน่ะนะ
ปันปัน
อ่านสั้น
อ๋อนี่ดูดี
ปันปัน
ดูดีก็เป็น
ดูดีเป็นกาลบกดูดีวันนี้ไม่อยู่
ไหนดูดีหันหลัง
ไม่โชว์
เอาฝึกเลยเนี่ยอาชีพกาลบก
ชอบตัดผม
เหมือนพระอุบาลี
ย่า
เขาชอบมากเขาบอกทำขนมครก ชอบ ไอ้วันวันอาทิตย์ก็ไปช่วยลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ปัน
ชอบทุกอย่างชอบบริการ
<laughs> ประพัดประพัด
ตัดเรียบร้อย
ชอบอย่างที่ผู้หญิงทำ
<laughs>
ชอบทุกอย่างยกเว้น
ส่งเสียง
ไปเรียนหนังสือดูดี
ยกเว้นเรียนหนังสือ
ดูดีชอบทุกอย่างเลยเรียนหนังสือ
ยกเว้นเรียนหนังสือเขาได้ทำได้ทุกอย่าง
เออคนเรามันก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
อืม
ให้เฝ้าห้องน้ำแล้วห้องน้ำทำหมด
อืม
ให้เรียน
เหรอยกเว้นเรียน
ไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่ชอบเรียนหนังสือ
เออพูดได้ด้วย
อ่าโอ้ได้ดีขึ้นเยอะเลย
อะไรนะ พูดเป็นคำมันเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อย
เมาคลี
นอนไปนอนนอนนอน
ธรรมดาไม่เป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่
นอนคำจริงเนี่ย
เออไปนอนฟังคำจริง
ร้อนค่ะท่าน
อะ
นั้นเก็บตัวนักกีฬาก่อนค่ะเอาสุขภาพแข็งแรง
ร้อนร้อน
แต่มันจะ